สวัสดีครับ ขออนุญาตนำเสนอนะครับ แบบบ้านรีเจนครับ เป็นแบบบ้านเดี่ยวครับ มีให้ครบจบที่เดียวกับBritaniaAmataPhanthong แบบบ้านนี้นะครับมาพร้อมกับพื้นที่ใช้สอยนะครับ 160 ตารางเมตรนะครับ โปรตอนนี้เป็นโปรแต่งครบพร้อมอยู่ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ บรรยากาศภายในสวยมากครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 160 ตารางเมตรนะครับ เชื่อมต่อความสุขนะครับ New Design ตัวใหม่เราทำครัวไทยเป็นโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าด้วย ห้องนอนบนครับมาพร้อมเสร็จสรรพนะครับ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะครับ พื้นที่ห้องน้ำขนาดใหญ่นะครับ มีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกแบบชัดเจน ห้องนอนนะครับมีไว้รองรับสำหรับครอบครัว ครบจบแน่นอน พื้นที่ด้านข้างของบ้านนะครับ สวยนะครับ หากสนใจเพียงทักหาผมได้ทันทีครับ